ครับสวัสดีครับพ่อบ้านกินแซ่บกินนัวครับมาครับวันนี้พ่อบ้านได้นี่มาพี่น้องนี่ พุทราแช่อิ่ม พุทราแช่อิ่มชาววังพี่น้อง พ่อบ้านเห็นมันกินก็อยากกินเราก็เลยสั่งมา มา แกะก่อน <laughs> เอามาแซ่บๆนะพ่อบ้าน แกะออกเลย โอ้ยเดี๋ยวบังเลยพี่น้อง เห็นมันกินก็อยากกินหรอกว่า เป็นตะกรอบดีแท้ เอา โอ้เห็นหมด เอาอีกถุง แกะอีกถุงเนาะพี่น้องเนาะ จัดมันสามถุงหล่น <laughs> เป็นถุงซิปล็อกอย่างดีเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวมันสิเหี่ยไหม มันจะหกมันจะหก ค่อยๆกัน อืม เพิ่นแถมพริกเกลือมาให้นำพี่น้องนี่ แถมพริกเกลือมาให้ หาถุงแกะโหลดพี่น้องนี่ พริกเกลือ ฉีกฉีกง่ายตัวนี้ เป็นเฮ็ด หม่องฉีกดีคือหยัง ฉีกง่ายๆกินง่ายๆพี่น้อง มา พาพี่พาน้องกินอัน พุทราแช่อิ่มชาววัง ไร้เม็ด เพิ่นขวานเม็ดออกมาอย่างดีพี่น้อง แกะให้เบิดโลด หาห่อแกะเบิดโลด <laughs> คุณนะโอ้ มาแซ่บๆนำกันอร่อยอร่อย น้อง คลุกพริกเกลือเพิ่นเลย กรอบ กรอบอร่อยพี่น้อง <laughs> เรียกมาจิ้มผมเลย ลองไปตะเกียบ ตามผลกับเขามาแล้ว ความกรอบแน่นอนเลยพี่น้องกรอบคัก
เอาอะไรไหมสมชาย
พริกเกลือมันก็แซ่บเลยพี่น้อง ที่แถมมัน พริกเกลือก็อร่อย กรอบ รสชาติประมาณว่ามัน มันบ่เปรี้ยวไหมพี่น้อง คือว่าเปรี้ยวนิดๆน่ะ แต่อร่อย อืม พอไปกินในเบิดมือ <laughs> กรอบ พริกเกลือเพิ่นนี่ก็บ่เผ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดกำลังกินพอดีกินเนี่ย บ่เผ็ดหลายหรอก เด็กๆจิ้มได้ ถ้าบ่ได้มักเผ็ดอีกหน่อยใส่พริกเอาโลดพี่น้อง ผมมันก็ลืมใส่พริกมัน พ่อบ้านเห็นเขากินก็เลยอยากกิน บอกแม่บ้านว่าสั่งมาให้แหน่ว่าซั่น อดซื้อกับข้าวแล้วมันไปเลย เมื่อมันเอื้อนว่าเอากับข้าวบ่เพิ่นสิมาขายทุกมื้อแล้วพี่น้อง แต่มีช่วงหนึ่งนี่เพิ่นหายไป สามสี่ มื้อนี่ เพิ่งมาได้มื้อแรกนี่ที่หายไปนี่ น่ะ หน้าแถวบ้านน่ะ กับข้าวเพิ่นน่ากินเด้อเฮ็ดแซ่บ ปั่นจักรยานขาย อืมอืม อืมเหมือนลมฝนบ่พี่น้องมืดตึ๊บมาทางพุ่น มืดตึ๊บเลยไหม มาแน่นอนมื้อนี้บ่ต้องห่วง พ่อบ้านเตรียมเก็บผ้าเลยเลย <laughs> แม่นบ่ กรอบพี่น้องมันกินเพลินไหม อร่อยอ่ะ แช่อิ่มโอ้ ยังกินง่ายนะอืม เพิ่นควานเม็ดออกให้นี่มันกินง่าย บ่ต้องมันร่อนในเองพี่น้อง <laughs> สบาย อืมครับ พ่อบ้านนั่งหลบแดดต้นสะเดา <laughs> ให้ต้นสะเดาบังแดดให้เลย คลุกพริกเกลือคลุกหลายๆพี่น้อง สามถุงนี่บายบ่เดียวเบิด คือจะบ่เบิดดอกพี่น้อง หลายอีหลี ดอกสะเดา ฝนตกในแม่พี่น้อง ภาวนาอยู่นี่ ฝนตก ฝนตกแหลกพอบ้านจะไป หาอึ่ง <laughs> อีหลีพี่น้อง พ่อบ้านข้างแถวตั้งแต่ปีที่แล้วเลย สิไปหาอึ่งมาต้มแซ่บๆกัน เอามื้อนี้ พุทราแช่อิ่ม ชาววังพี่น้องกรอบ อร่อย พริกเกลือมันก็แซ่บเลยพี่น้องบ่เผ็ดหลายครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี กินเกือบเบิดเกือนแล้ว <laughs> เอาพวกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของบ้านกินแซ่บกินนมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยได้ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ไว้พอคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้แล้วครับ สวัสดีครับ